สวัสดีค่ะ จากช่องไทเฮือนสตอรี่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ออกมาไร่มาสวนมานาเนาะค่ะเนาะ มา มากู้มัน มาหลกมันจ้ะ ช่วงนี้มันเป็นราคา ไอ้ ถ้าแป้งได้ ถ้า ถ้าวัดแป้งมันได้ก็ได้ประมาณสามบาท สองบาทเก้าสิบหรือสามบาทเนาะจ้ะ แต่ว่าบ้านนางนี่ก็ขายมันรวม มันรวมก็คือมันที่บ่ได้วัดแป้งเนาะ ประมาณอยู่ลานอยู่บ้านนี่ก็ประมาณสองบาทห้าสิบ สองบาทห้าสิบห้าต่อโลเนาะจ้ะ ตันหนึ่งก็สองพันห้า ไอ้เฮ็ดมาจักหน่อยแล้วร้อนแดดเนาะพี่น้องก็เลยมานั่งพักห่มเซาเมื่อยเนาะจ้ะ ก็เลยคิดพ้อว่าโอ้ยเฮ็ดคลิปขอกำลังแรงใจขอกำลังใจจากพี่น้องชาว ยูทูบ ก่อน คือว่านางก็ได้เริ่มเฮ็ด ยูทูบ มาเกือบๆปีแล้วเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีผู้ติดตามน้อยอยู่ มีผู้ติดตามตอนนี้ก็สามร้อยห้าสิบห้าคนเนาะจ้ะเนาะ ไอ้กฎของ ยูทูบ นะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วก็เวลาการรับชม สี่พัน ชั่วโมงเนาะจ้ะ มันจั่งสิผ่านกฎ นางก็เลยอยากเฮ็ดคลิปนี้ฝากขอกำลังใจจากพี่น้องฝากกดติดตามให้แหน่ เพื่อว่านางสิได้ผ่านกฎของ ยูทูบ น่ะนะจ้ะ เพื่อที่สิสร้างรายได้ได้อีกช่องทางหนึ่ง ก็คืออยากมีรายได้เสริมขึ้นมาเพื่อที่สิแบบมาจุนเจือกับครอบครัวเราเนาะ ช่วงนี้ก็ช่วงยุคโควิด ก็คือหาทางรอดให้กับครอบครัวหาทางรอดให้กับทุกคน ค่าใช้จ่ายอิหยังก็หลาย คือนางต้องรับผิดชอบอิหยังหลายอย่าง ดูแลพ่อแม่พร้อม ก็เลยอยากขอแรงใจกำลังใจจากพี่น้องชาว ยูทูบ แหน่ คนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า คลิปของช่องไทเฮือนสตอรี่ก็อาจสิบ่ดีเลิศเลอ ก็แบบอิหยังคือมีตั้งแต่อยู่นาอยู่ไร่อยู่สวนก็คือแบบการใช้ชีวิตประจำวันของครอบครัวก็คืออยู่แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้านนอก อยู่อีสาน เป็นคนอีสานจ้ะ ครอบครัวเป็นคนอีสาน ไอ้ ก็คือเฮ็ดสวนมัน เฮ็ดข้าว เฮ็ด มีไอ้ นา หาอยู่หากินตามบ้านนอกเนาะจ้ะเนาะ นางก็เว้าบ่เป็นเว้าบ่เก่งปานใดเนาะ ก็คือแบบ ยังอายอายกล้องอยู่จั่งซี้นะ ก็เลย ก็อยากลงคลิปแบบเป็นธรรมดาธรรมชาติของครอบครัวที่เราใช้ชีวิตประจำวันล่ะจ้ะ เพราะว่าเราก็บ่มีเวลาไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดอิหยังไปเที่ยวไปหยังเนาะจ้ะเนาะ เราก็มีเวลาอยู่กับบ้าน หากับข้าวเฮ็ดกินกับครอบครัว ดูแลพ่อแม่แล้วก็มาเฮ็ดเวียกอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนแหน่จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ก็คือ เพิ่นคือว่าแบบถ้าผ่านกฎแล้วจั่งซี้มันสิสามารถสร้างรายได้ได้จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ คือมีผู้ติดตามหนึ่งพันคนกับเวลารับชมสี่พันชั่วโมงเนาะ บัดทีนี้นางก็ ก็บ่อยากท้อนะจ้ะ ก็อยากเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย อยาก ก็อยากเฮ็ดลงคลิปไปเรื่อยเรื่อย อาจจะดีบ้างบ่ดีบ้าง ก็แนะนำติชมเข้ามาแหน่เด้อจ้า ถ้าเกิดว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งไอ้ช่องของไทเฮือนสตอรี่แล้วเนาะ ก็ มื้อนี้ก็บ่เว้าอิหยังหลายเนาะจ้ะ เพราะว่าก็เว้าบ่เก่งปานใดก็เขินอายแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าก็พักมาหลายนาทีแล้ว ถ้าพักโดนบ่ได้เดี๋ยวมันเวียกงานเราสินานเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกับไทเฮือนสตอรี่แหน่เด้อจ้าเด้อ ดีบ่ดีจั่งใดก็ติชมเนาะค่ะ ดีก็ให้คอมเมนต์เนาะจ้ะ ถ้าบ่ดีก็ให้คอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ ไอ้ ก็มีเท่านี้ล่ะจ้ะ ขอสวัสดีจ้า